นี่ฮะวันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลนะครับ มาเจอเจ้านี่โคเวต โคเวตสติงเลย์รู้สึกว่าจะเป็น ซี แปด นะตัวนี้ใช่ไหม นี่ครับสีฟ้า น้ำทะเลสวยมากครับ ตัวนี้เป็นเครื่องวางหลังนะครับผม สังเกตดูว่าล้อ หน้ากับล้อหลังขนาดไม่เท่ากันนะฮะ คุณดูด้านในอะสวยมาก แต่นี่เดี๋ยวเราไปดูดูอีกคันหนึ่งที่เราชอบมากๆนะ นั่นก็คือ supra ครับผมนี่ดู ดูไฟหน้าสวยมาก นี่คือ supra gen ใหม่นะ ที่ใช้แพลตฟอร์มของ บี เอ็ม แซด โฟร์ นะครับ เดี๋ยวมาดูล้อแม็กหน่อย โอ้โหล้อแม็กเดิมติดรถนี่ก็สวยนะ นี่มีโตโยต้าเรียบร้อยเลย มากับยางมิชลินนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมจะดูว่ามัน โอ้ล้อสิบเก้าฮะล้อหน้าล้อสิบเก้า แล้วก็จานเบรกด้านใน ดูว่า อืม สวยมากครับดูรถสวยมาก แล้วก็ล้อหลัง ล้อหลังก็เป็นล้อ อาร์ สิบเก้า ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผม ซีรีส์ยางเป็น สองเจ็ดห้าสามห้า นะ ส่วนด้านหน้า ด้านหน้า สองห้าห้า ครับผม ดูสวยมาก แล้วก็มีดักเทลเล็กๆอยู่ที่ข้างหลังด้วย โอ้ เหมือนเป็ดน้อยเลยเป็ดน้อย เป็ดน้อยที่เจ้ากล้องสมเกียรติซันซานนำไปลอยที่ญี่ปุ่นจำได้ไหม ใครดู MotoGP ล่าสุดที่ญี่ปุ่นบ้าง supra สวยมาก แล้วก็นี่ฮะคันต่อมาเป็น Lamborghini นะครับ น่าจะเป็นเกเรดอร์แน่นอน น้องเล็กแห่งค่ายกระทิงดุนะฮะ อันนี้ก็รถ โอ้น่าน่าน่าจะหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ยังดู มันก็ยังดูทันสมัยอยู่อะเนี่ย เมื่อเทียบกับ supra ดูฮะ เมื่อเทียบกับ supra แล้วก็คันนี้ฮะ เจ้า จี ที อาร์ ครับผม อาร์ สามสิบห้า นี่เป็นครั้งแรกนะที่ได้เจอแบบว่า ตัวจริงที่แบบว่าอยู่ใกล้ขนาดนี้นะ ที่จอดอยู่นะ เมื่อเทียบมิติรถนะ ผมว่ามิติรถของเจ้า จี ที อาร์ นะครับ แล้วก็ Lambo แล้วก็ supra เนี่ยมัน มันแทบจะมีขนาดที่แบบว่ามันเท่ากันหมดเลยนะ นี่ดูฮะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนิดนึง นี่ช่องดักลมแต่ว่านี้เบรกเบรกมันจะเขียนว่าโคเวต แซด ห้าสิบเอ็ดนะนี่มันเขียนไว้ที่ ปั๊มนะครับ ดูภายในหน่อยดิ อันนี้มันก็ดู มันดูเหมือนคันไม่ใหญ่มากนะถ้าเทียบกับ จี ที อาร์ เทียบกับ Lambo นะมันดูไม่ใหญ่นะผมว่า ใช่ใช่ครับมันมันดูไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ มาดูมาดู มาดูตูดกันบ้างมาดูตูดอ่ะมาเมื่อกี้เราดูตูดของสติงเลย์ไปแล้วเดี๋ยวมาดูตูด Supra จี อาร์ โอ้ตัวนี้เป็น จี อาร์ ด้วยครับผม สีเหลืองนี่มันสดสวยจริงๆนะ นี่ได้เดิมๆแบบนี้ขับนี่ก็ผมว่ามันก็เท่แล้วนะ ผมอยากรู้ว่า Lambo นี่มัน ล้อแม็กเท่าไหร่เอ่ย อ๋อล้อสิบเก้าเหมือนกันนะแต่ว่าล้อหลังเป็นสอง เก้าห้านะโอ้โหก็กว้างกว่า Supra พอสมควรเลย ดูครับ Lamborghini สวยจริงนะ มาดูตูดครับอ๋อมีพวก part เล็กๆน้อยๆที่เป็นคาร์บอนด้วยนี่ เกลเลดอ อยากเห็นเครื่องมาก แต่เสียดายดูไม่ได้ครับเครื่องดูไม่ได้ เอาละมาที่เจ้า จี ที อาร์ กันดีกว่า สีน้ำเงินแบบ Brian O'Connor เลยฮะ ตามในหนังเลยสีนี้เดิมๆดู ล้อสีดำโอ้เป็นล้อ Nismo ด้วยนะตัวนี้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น Nismo Edition หรือเปล่านะผมไม่ค่อย สันทัดเรื่องซุปเปอร์คาร์เท่าไหร่แต่รู้ว่า <laughs> รถมันสวยแค่นั้นเองนะครับเป็นล้อ Nismo นะ เห็นไหมตัวขาวแดง ดูความสวยของมัน อ่ะมาดูตูดครับมาดูตูด โอ้ย ตูดสวยมาก ใหญ่บัลลุ่มเลย จี ที อาร์ สุดยอดรถเลยแหละ อ๋อมีเหมือนจะมี อ่าเบลด้วยนะคนนั่งหลังมีเบลด้วยครับ โอ้ยเดี๋ยวแค่นี้กันอันนี้เป็นเล็กซัสอะไรไม่รู้ชอบเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวให้ชมกันเท่านี้แล้วกันนะครับผม สวยมาก